สองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย
เข้าใจบ้างไหม
หัวใจของฉันมันเป็นผู้หญิง
ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แค่ไม่สนเพราะวันนี้แหละคือความจริง ช็อปเปอร์โตเกียวมิวสิคสวัสดีครั
น้องอาร์ทโตเกียวมิวสิคสวัสดีครับ
บ จะตุ๊ด
จะเก
จะชา
จะหญิง
ยังไงก็ได้อยู่ที่ ใจ เรา
ไอ้สองมันเป็นผู้ชายที่มีอะไรมากมายคล้ายคุณผู้หญิง ไอ้สองมันแสนจะจริงก็เพราะความจริงไอ้สองมันไม่ได้เป็นผู้ชาย
เกิดในครอบครัวที่พ่อเป็นทหารแม่เป็นพยาบาลเหมือนคุณตาและคุณยายจะทำยังไงได้มันไม่ใช่มันไม่ชอบก็สองยังอยากเป็น ก็ใจเรียกร้องสองไม่ได้เป็นผู้ชาย ใจได้ไหม
หัวใจของฉันมันเป็นผู้หญิง
ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แคร์ไม่สนเพราะว่านี่แหละคือความจริง จะหญิงจะเกย์จะชายที่ยังไงก็ได้ ใจ เรา ก็ใจเรียกร้อง
สองไม่ได้อยากเป็น ผู้ชาย
เข้าใจ บ้างไหม
หัวใจของฉันมันเป็น ผู้หญิง
ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แค่ไม่สนเพราะวัน นี่แหละคือความจริง จะตุ๊ด
จะเก
จะชาย
จะหญิง
ยังไงก็ได้อยู่ที่ ใจ เรา ก็ใจเรียกร้อง
สอนไม่ได้เป็นผู้ชาย
เข้าใจได้ไหม หัวใจของฉันมันเป็นผู้หญิง
ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แค่ไม่สนเพราะวันนี้แหละคือความจริง
จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิง
จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิง
จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิง ยังไงก็ได้อยู่ที่ ใจ เรา
ขอบคุณครับ
หากพี่กลับมา ซื้อเหล้าโซดา ฝากน้องมั่งนะ
น้องเดา หัวน้องอยู่ตั้งแต่เฮานั่นห่างกัน โอเคเนาะ โอเคเนาะ โอเคเนาะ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  โอเคเนาะละเฮากันเด้อบัดยามผัวเพอให้มาเว้าบัดยามผัวเพอให้มาเว้าเออ ขอบคุณค่ะ กระโดดนั่งไป
หัวใจของฉันมันเป็น
อาจกะสิได้เซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับผม อันนี้เป็น น้ำพักน้ำแรงนะครับผมที่ได้ ตั้งแต่มาอยู่โตเกียวมานะครับผมก็ได้ทำงานเก็บเงินนะครับผมก็อยากเซอร์ไพรส์คุณพ่อนะครับผมตอบแทนนะครับให้เป็นขวัญถุงเดี๋ยวสิไป เซอร์ไพรส์ตอนนี้คุณพ่อกำลังกินข้าวอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผมก็เลยว่า เซอร์ไพรส์จักหน่อยหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเขาไปดูปฏิกิริยา
มีแนว
มาให้
ว่า
มีแนวมาให้
มันยัง ป้าดขอบใจมาก ป้าด
อันนี้ตั้งใจที่ให้พ่อจะโดดแล้วแต่ พอมีโอกาสได้กลับก็คือ ได้
ขอบใจขอบใจ ขอบใจหลายๆยังงามเลย
มีอันนี้อีก
หาแต่ใส่
มีอีกมีอีกมีอีกเอามีอีกบอก ปาด ปาดขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเลย
ว่าเราเขาจะตัว เอาใส่นี่ก็ได้เนี่ย
โอ้
ใส่ดีก็ได้ เสียอ่อนพูดว่าแม่เราฟ้าความ
เออขอบใจมากขอบใจมาก
เป็น
ของ
น้ำผักน้ำแรงที่ว่าอาจอยากซื้อให้พ่อจะโดดแล้วอะไรก็เลยเป็นความฝันอีกความฝันหนึ่งที่อยากให้
กวด
เราลองใส่เบิ่งดู
ใส่พอแล้วนะ
ใส่พ่อ
ใส่ที่เลย สิสั่งเขาได้ไปเรียนสิไม่ได้ซื้อเสีย
ใส่จังไดเอาบ่เคยใส่
ของหัวพอเลย
พอดีได้พอกำนันอยู่เลยโอ้เสื้อไผ่พอ ถ้าเสียมีสันให้ลูกเรียนหนักจะได้ยากกว่านี้เนาะ ลูกกาปฏินะ
อันนี้หลวงปู่ทวดที่ว่า
ใส่จี้ด้วย
ใส่สร้อยก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ใส่จี้เลย ใส่จี้
ที่ถือไปก่อนนะ
อันนี้จี้อันนี้จี้ได้นี่
อันนี้บาทนึง
ขอบใจหลายๆเด้ออาร์เด้อแต่เริ่มรู้เรื่องแล้วลูก
เอา
ครับทุกคนวันนี้เรากลับมาบ้านมาหาคุณแม่นะครับมาหาคุณพ่อกับคุณแม่เดี๋ยวมีของขวัญมาให้คุณพ่อกับคุณแม่ด้วย ไอ้เต้าหมา ไอ้เต้าหมาไอ้เต้าหมา นี่ เอาวันนี้เราพวงอะไรมาให้คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีครับ
คิดว่า
เออ
คิดถึงไหม
มีขาครับ เขาเอาพวงมาลัยมาให้ ให้อีกแล้ว ให้อีกแล้วอ่ะ
อันไหนของพ่ออันไหนของแม่
เอาให้น้ำกัน ของแม่
ขอบใจหลาย
เลย เจริญรุ่งเรืองลูกลำลำรวยๆคุณพระรักษา
ให้พอลูกเนี่ย ให้พอลูกกัน
เสือออกเสือออกเสืออยากมีส่วนร่วม
ให้พอลูกให้พอลูกกัน
ให้พอลูก
สุขภาพแข็งแรง มี แรงทำงานต่อไปต่อสู่ต่อไปต่อ
พ่อกับแม่รออยู่
ครับผม